สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ เอาแล้วค่ะ เปิดคลิปพีระพันธุ์สู้กลับนายทุนใหญ่บริษัทน้ำมันค่ะ แฉปกปิดต้นทุนพลังงานเมินกระแสทักษิณจะเขี่ยพ้นครม.ค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการแชร์คลิปนายพีระพันธุ์นะที่พูดถึงการอ้างอิงราคาน้ำมันในตลาดสิงคโปร์ค่ะ โดยบอกว่าความเป็นมาของคำว่ารื้อลดปลดสร้างเนี่ยพอผมมาเป็นรัฐมนตรีพลังงาน ผมไม่เคยอยู่ในด้านพลังงานมาก่อนนะก็รู้บ้างแต่ไม่รู้ไม่ลึกอะไรขนาดนั้นนะคะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ถามเหมือนคนอื่นที่เขาถามว่าทำไมต้องขายน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยทำไมต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์ค่ะ คุณพีระพันธุ์ค่ะยังบอกว่าที่ราคาน้ำมันเนี่ยต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์เพื่อมาเป็นราคาเริ่มต้น เพราะไม่เคยรู้ว่าที่เขาผลิตน้ำมันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะคะต้นทุนเขาเท่าไหร่อ้าวแล้วทำไมถึงไม่เคยรู้นะเพราะเขาเนี่ยไม่ให้นะเขาบอกว่าเป็นความลับค่ะมันเป็นไปได้ไหมนะแต่ก็เป็นไปแล้วนะก็เป็นกันมาแบบนี้แหละครับจนผมมาเป็นรัฐมนตรีค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ค่ะนายอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะได้เปิดเผยถึงกรณีที่สื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลได้ตั้งฉายารัฐบาลโดยเฉพาะนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าในอันดับแรกเนี่ยต้องขอขอบคุณแล้วก็เคารพในเสรีภาพในการนำเสนอของสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลที่ได้มีการตั้งฉายาดังกล่าวขึ้นนะสำหรับนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคที่ได้มีการทำงานในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนั้นมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งในการทลายทุนผูกขาดเพื่อคืนความเป็นธรรมด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของราคาพลังงานนะไม่ว่าจะเป็นค่าไฟราคาน้ำมันแล้วก็ราคาแก๊สค่ะที่ผ่านมาเจอปัญหาอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดาค่ะโดยเฉพาะเมื่อมีความตั้งใจที่จะปฏิรูปวงการพลังงานของไทยนะคะที่เป็นเป้าหมายใหญ่นะย่อมจะมีแรงเสียดทานบ้างเป็นธรรมดาค่ะแต่ก็ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าสำหรับฉายาที่สื่อมวลชนตั้งให้ว่าพีรพังนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่นายพีระพันธุ์ได้ดำเนินการก็คือการพังการผูกขาดนะพังระบบที่เน่าเฟะและพังการโกงกินทุกรูปแบบค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็มีภาพที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะได้ไปตีกอล์ฟกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะแล้วก็ยังมีเจ้าสัวพลังงานร่วมก๊วนอยู่ด้วยค่ะหลายคนก็มองว่าเป็นการสื่อสัญญาณไปถึงนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหรือไม่นะคะในขณะเดียวกันค่ะในโลกออนไลน์ก็ไม่ได้มีการแชร์คลิปนายพีระพันธุ์นะที่พูดถึงการอ้างอิงราคาน้ำมันในตลาดสิงคโปร์โดยบอกว่าความเป็นมาของคำว่ารื้อ ลดปลดสร้างนะพอผมมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานผมไม่เคยอยู่ในด้านพลังงานมาก่อนรู้บ้างแต่ก็ไม่รู้ไม่ลึกว่ามันคืออะไรนะเมื่อก่อนก็ถามเหมือนที่คนอื่นเขาถามเนี่ยว่าทำไมเนี่ยต้องขายน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยซึ่งทุกคนเนี่ยก็บอกว่าทำไมต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์นะซึ่งผมก็คิดว่าคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยควรจะนั่งคิดเหมือนกันเหมือนกับผมในอดีตนะแต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมต้องอ้างอิงสิงคโปร์นะท่านรู้ไหมครับว่าทำไมต้องอ้างอิงสิงคโปร์เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเริ่มต้นไงนะถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นก็ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงถ้าเราไม่รู้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันเริ่มต้นที่ตรงไหนและเราจะรู้ได้ไงว่าจะต้องเก็บภาษียังไงเมื่อเราไม่รู้ว่าจะเก็บภาษียังไงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันจะต้องบวกบวกบวกอะไรอีกนะแล้วก็เป็นราคาที่หน้าปั๊มว่าราคาหน้าปั๊มเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องไปอ้างอิงนะราคาสิงคโปร์นะเพื่อเป็นราคาเริ่มต้นเท่านั้นเองนะอ้าวแล้วทำไมไปอ้างสิงคโปร์นะเพราะไม่เคยรู้เลยเขาบอกว่าไม่เคยรู้เลยว่าที่เขาผลิตน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยต้นทุนเนี่ยเขาเท่าไหร่นะอ้าวแล้วทำไมไม่เคยรู้เพราะเขาไม่ให้นะไม่ให้ข้อมูลแล้วก็บอกว่าเป็นความลับซึ่งเป็นไปได้ไหมแต่มันก็เป็นไปแล้วนะแล้วก็เป็นกันมาแบบนี้แหละจนผมมาเป็นรัฐมนตรีนะผมก็คิดไปแบบนี้ว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วก็เลยต้องหาช่องทางนะจนออกประกาศครั้งแรกให้ผู้ประกอบการการค้าน้ำมันเนี่ยต้องแจ้งต้นทุนราคาน้ำมันเนี่ยให้กับกระทรวงพลังงานได้ทราบเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีก็ลองนับดูก็แล้วกันนะที่ท่านเนี่ยจ่ายน้ำมันกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะทราบว่าต้นทุนเขาเป็นยังไงราคาก็เป็นยังไงนะผมก็จะไม่พูดละเอียดตรงนี้ก็แล้วกันนะแต่ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นถึงสิ่งที่ผมคุยกับท่านเลขาธิการพรรคนะวันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมอยู่นะก็ต้องรื้อทิ้งถ้าระบบน้ำมันยังเป็นอยู่แบบนี้เนี่ยเราก็จะถูกเอาเปรียบประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็จะถูกเอาเปรียบนะเพราะเราไม่เคยรู้ต้นทุนแต่ต้องไปอ้างทุนประเทศอื่นค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันค่ะ
ท่านรู้ไหมครับว่าทำไมต้องอ้างอิงสิงคโปร์เพราะว่าทุกอย่างต้องเริ่มต้นไงถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นก็ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงถ้าเราไม่รู้ว่าราคาน้ำมันเริ่มต้นที่ตรงไหน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเก็บภาษียังไงเมื่อเราไม่รู้จะเก็บภาษียังไงเราก็ไม่รู้ว่าราคามันจะต้องบวกบวกบวกกับอะไรแล้วไปเป็นราคาที่หน้าปั๊มเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เลยไปอ้างอิงราคาสิงคโปร์เพื่อมาเป็นราคาเริ่มต้นเท่านั้นเองอ้าวแล้วทำไมต้องไปอ้างอิงสิงคโปร์ เพราะไม่เคยรู้ว่าที่เขาผลิตน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยต้นทุนเขาเท่าไหร่อ้าวทำไมไม่เคยรู้เพราะเขาไม่ให้บอกเป็นความลับ เป็นไปได้ไหมครับ แต่เป็นไปแล้ว ก็เป็นกันมาแบบนี้แหละครับจนผมมาเป็นรัฐมนตรีผมก็คิดว่าไปแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยหาช่องทางจนออกประกาศครั้งแรก ให้ผู้ประกอบการค้าน้ำมันต้องแจ้งต้นทุนราคาน้ำมันให้กระทรวงพลังงานได้ทราบเป็นครั้งแรก ในรอบกี่ปีลองนับดูกันแล้วกันนะครับที่ท่านจ่ายน้ำมันกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2567 ค่ะปัญหาค่าครองชีพของประชาชนก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลใหม่นะซึ่งนายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคค่ะในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้กล่าวว่าเตรียมออกกฎหมายพลังงาน 3 ฉบับนะเพื่อแก้ไขปัญหาการกำหนดราคาน้ำมันขายปลีกที่ไม่เป็นธรรมค่ะโดยกำลังยกร่างออกกฎหมายกำกับธุรกิจการค้าน้ำมันและกฎหมายการตั้งทุนสำรองน้ำมันค่ะเพื่อสร้างระบบอ้างอิงต้นทุนน้ำมันของไทยจากปัจจุบันมีเพียงกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะซึ่งสร้างภาระหนี้มากกว่าช่วยบริหารจัดการราคาขายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะหากสามารถพัฒนาระบบอ้างอิงต้นทุนราคาน้ำมันของไทยได้เนี่ยก็สามารถยกเลิกการอ้างอิงราคาน้ำมันตลาดสิงคโปร์ก็ทำให้ราคาน้ำมันขายปลีกเนี่ยสะท้อนราคาโลกมากขึ้นค่ะก็คาดว่าร่างกฎหมายจะพร้อมเสนอสภาภายในปีนี้นะส่วนกฎหมายทุนสำรองน้ำมันเนี่ยจะเริ่มดำเนินการภายในปีหน้าค่ะนอกจากนี้ค่ะการแก้ปัญหาการกำหนดราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศซึ่งนายพีระพันธุ์ค่ะในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและตอนนั้นก็กำกับดูแลกระทรวงอุตสาหกรรมนะก็ยังเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาแก้ไขประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะคะซึ่งกำหนดให้ผู้ที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าสำหรับใช้ในครัวเรือนค่ะไม่ต้องขอใบอนุญาตรง4นะซึ่งเป็นอุปสรรคการเข้าถึงแหล่งพลังงานสะอาดแล้วก็ลดต้นทุนค่าไฟค่ะซึ่งรอเข้าครม.ภายในปีนี้นะซึ่งก็จะช่วยลดค่าครองชีพกับประชาชนด้วยนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ